เขาทำอะไรกันทุกคน อยู่ๆเอาอะไรมาทำอะไรตรงนี้ จู่ๆมันคืออะไรเนี่ย สวทำอะไรกันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดูที่เข้ามา ดูดิจู่ๆมันคืออะไร แอบทำอะไรกันเนี่ย ในพื้นที่หน้าออฟฟิศของเราทุกคน ปลูกอะไรไม่บอกกันเลยเนี่ย ทุกคน ปลูกอะไรไม่บอกกันเลย ดู ตัวนี้ป้ามองไม่ออกเป็นอะไร เพราะใบมันเล็กมาก เป็นผักเหรอ ป้าดาคนเดียวเหรอ ไม่มีใครร่วมด้วย ตัดสินใจเองเลย ปลูกอะไรอยู่หน้าออฟฟิศเราเนี่ย เฮ้ย มีหลายต้นด้วยไม่ได้มาต้นเดียว เดี๋ยวคงรู้ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะทุกคน แล้วก็ฝากไทโกโอม แล้วก็มนโอมชาแนลด้วยนะคะ โหวันนี้ก็ทำขนมจีนนะทุกคนทำขนมจีน แบบ ทุกคนอย่างนี้เลยเด้อน้ำยาป่าน้ำยาป่าต้องแบบคือบางคนทำเนี่ยทุกคนมันก็อาจใส่น้ำตาลด้วยอะไรด้วยแต่ป้าไม่โดดๆนะ ถ้าน้ำยาป่าเราจะไม่ใส่น้ำปลาเอานะไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน มันเสียงเจียวจ้าวข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปสืบสาวราวเรื่องว่าที่เข้ามาปลูกกระจิบกระจ๊อบแล้วมันคืออะไรทุกคน มันคืออีหยัง ฝนตกเป็นปลูกฝนตกเป็นปลูกทุกคน ทำคนเดียวหรือทำหลายคนเพราะว่า ทำโดยพลการ ปลูก ติดข้างหน้าเลยทุกคน วันๆจะได้ย้ายป้าจะไม่ย้ายหรอกนะ <laughs> ใครจะย้ายก็ไม่รู้แต่รู้สึกจะหวั่นๆแล้ว รู้สึกมันจะปลูกผิดที่แล้ว เดี๋ยวเรา ออกไปกินขนมจีนกันทุกคน แซ่บ แต่ที่จริงเนี่ยต้องพักท้องไว้ก่อนเพราะว่ากินข้าวเที่ยงก็บ่ายกว่า เข้าไปแล้ว ก็เลยให้รอให้ย่อยก่อนแล้วเราไปกินขนมจีนกันน้ำยาป่าแซ่บจริงๆป้าทำอร่อยมากทุกคนคือมันนัวมันเผ็ดมันแซ่บถึงจะมีรสขมของกระชายหน่อยนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรมันนิดเดียวเองทุกคนเพิ่มรสชาติเข้าไปแต่ก็คืออร่อย แบบแต่ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดมากจริงป้าว่าจะใส่เยอะกว่านั้นอยู่แต่ว่ากลัวคนอื่นเขาทานไม่ได้ด้วยก็เลยใส่แบบพอดีเผ็ดนิดๆทุกคน แต่เผ็ดนิดๆของป้าเนี่ยก็คงจะเสือนี่คืออาจจะมีแบบมีเสือร้องไห้เลยทุกคนมีเสือร้องไห้เลยนะ เดี๋ยวไปกินขนมจีนกันอ้าวทุกคน เราออกมาข้างนอก ฮะ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยออกมาสักค่ำเหลือแต่เตา เหลือแต่เตาทุกคน โอ้โห เราจะออกมากินขนมจีนเหลือแต่เตา นี่เดี๋ยวเรามาดูสิ อ๋อ กะเราจะย้ายครัวมานี่หรือเปล่านี่โอ้นี่ทุกคนย้ายต้นกะเพรามาด้วย <laughs> ที่เห็นแวบๆคือต้นกะเพราทุกคน มีต้นกะเพราโอ้มีใบแมงลักด้วยโอ้โห กะจะย้ายสำมะโนครัวแล้วทุกคน ตรงโน้นมีอะไรแปลงดอกไม้เรากลายเป็น นี่มีตะไคร้มี ต้นหอมใบเลื่อยทุกคน โอ้โห เราจะกินขนมจีนยังไงเนี่ยว่าจะไปเก็บผัก ตรงนี้ใบแมงลักมันแก่ไปแล้ว เดี๋ยวกินขนมจีนก่อนทุกคน นะมองหน้าเอ้ยมองหน้าเอ้ย เฮ้ย มามองหน้าโอ้โห สองตัวนี้ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วมั้งนี่ จะบอกนั่นมาคลอดแถวนี้อีกโอ้โห นั่นอีกตัว คือเตรียมเลี้ยงลูกหมาเลยทุกคน ไม่จะห้ามมันยังไงมัน แปลกใจมากเลยเวลาพอมันท้องปั๊บมันจะมาอยู่ที่นาจำปาดงอ่ะ ที่มีแค่2ตัวนะ คนเราจะกินขนมจีนกันนี่มีใบแมงลักเพิ่งปลูกทุกคน เราจะเก็บก็กลัวมันตายมันเพิ่งปลูก เดี๋ยวเรากินกับขนมจีนกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หาน้ำมาดีกว่า ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว กินมันตรงนี้แหละ ผักได้ไม่ต้องไปเก็บไกล โอ้แต่ล้างมันปีกแมงเม่าด้วยตรงนี้ เราจะเอาชามมาทำอะไรเราจะกินขนมจีนทุกคน อ้าว ตะกร้าขนมจีนอยู่ไหนหาก่อน อยู่นี่ มาอยู่นี่อึ๊บ หาอุปกรณ์กันโอ้ หาอุปกรณ์การกินก่อนทุกคน นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกินมันตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวน้ำยาเขาเอาไว้ไหนล่ะเนี่ย โอ้ย แล้วน้ำยาเขาเอาไว้ไหนเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผักก็เอาแถวนี้แหละ ไปหาน้ำจีนก่อนหาน้ำยาก่อน เจอละหม้อขนมจีน กินตรงนี้แหละทุกคนจัดจะไปเลย ไม่มีทัพพี หอมมาก ทัพพีอยู่ไหนเนี่ย บอกนะว่าเก็บทัพพีไปแล้ว ทัพพีเก็บไปแล้วเอาอยู่นี่ มีหม้ออยู่ เขาคงไปเตรียมตัวรำกันหมดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เอ้า ลูกชายมา ลูกชายแม่ กินขนมจีนลูก พอดีเลยเนี่ยขนมจีนลูก
กินไหมเนี่ยขนมจีนอ่ะกินขนมจีนอ่ะ
นี่ไงขนมจีน
คืออะไร
มาอะไรลูก
น้อยเฉย
มาดูมาเฉยๆ มาดูแม่กินขนมจีนนี่มา ชายมาเข้ากล้องนะข้างๆแม่หน่อยสิ โอ้ทุกคน เขาไปไหนกันหมดเขาคงไปเตรียมชุดลำกันแหละแต่น้ำมนต์มาแล้ว เขาคงไปเตรียมชุดลำกัน น่ากินมากเดี๋ยวให้ทุกคนดู น่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ว่าน่ากินขนาดไหน นี่น่ากินมากเลยนะ นี่ทุกคน มืดตึ๊บมาแล้ว โอ้โหทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนรมิตใครไม่รู้ใครเนรมิตผักมาให้แถวเนี้ย โอ้สัตว์เลี้ยงก็น่ารักมาก กินสดๆเลยเด็ดเท่าที่กินได้ทุกคนสดๆเลยก็ล้างในขัน กินเท่าที่กินได้ทุกคน โอ้โหน้ำจิ้มน้ำยาแบบอย่างแซ่บอะทุกคน น้ำยาป่าอย่างแซ่บ ผักก็คือคาต้นเราสดๆทุกคน เรารักธรรมชาติเราต้องแบบสดๆเลยไม่เข้าตลาด
ยังไง
มาพอดีเบิ้งดูกล้องกันเห็นอยู่ป่ะนะ
เห็น
มา กิน จานอยู่พี่ เนี่ยจานไหนก็ได้ป่ะ แซ่บเป็นแซ่บ เขาก็มีได้เขาเนี้ยก็มีได้น่ะ พักหนึ่งเด้อ พักอยู่เนี่ย ก็ไผ่ตูเพชรขนาดเลยไผ่ตู เพชรพักกิตู น้ำยาน้ำจีนป้าทำแซ่บรสชาติกันเฮ็ดน้ำเปิดบ้านี่กินสามจับที่จับปานพี่แอนว่ะ คือกันแท้ชุนะไม่ใช่เบิดบ่ ใครนินทาเราวะเนี่ย
แล้วผมบอก
แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อน้ำยาปลามื้อนี้ แซ่บแบบไม่เงยหน้าเงยตาทุกคน เผ็ดบ่
เราพอดี
ครับเวอร์ ไม่กินบ่ผัก ล้างช้อน แซ่บมากแซ่บมาก นี่ขนาดกันกินเขาเลยเมื่อกี้ยังแน่นอยู่เลย แล้วก็รดน้ำต้นไม้ไป ล้างจานไปด้วยในตัว เรียบร้อย ใครวะเนี่ย
นั่งรอ
นั่งรอ นั่งรอลำ กินขนมจีนไหม ไม่ได้กินข้าวอะไรดีอยู่เนี่ยจะกินกับอะไร
ข้าวก็ได้ปลากระป๋องนะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องอีกแล้ว กินปลากระป๋องทุกวันเลยนะลูกหน้าเริ่มแหลมเป็นปลากระป๋องแล้วหน้าเริ่มแหลมแล้ว
ปลากระป๋องไม่แหลม
ปลากระป๋องไม่แหลม
กระป๋องวงกลม
<laughs> ตามนั้น